You're watching Runner's Journey.
วิ่งสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
แพนก็ใช้วิธีการคือวันแรก 3 นาที
ค่ะ
ที่เพจ5
อืม
ไปจนเรื่อยๆ จนทุกวันเนี้ย สถิติของตัวเองอ่ะ10 โลอยู่ที่เท่าไหร่
44.14 ค่ะ
อือหือ 44.14 นี่ เพจ4
4.25 มั้งคะประมาณ 4.25
เนี่ย ก็ถึงเรียกว่าคนสวยเพจ4อ่ะ
<laughs> จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่ง pace อะไรที่ไม่ใช่4เลยเหมือนจะมีอยู่เกียร์เดียว
เหรอ อ๋อเกียร์เดียว แล้ว half ได้ล่ะ half
Half ไม่ดีเลยค่ะชั่วโมง47ค่ะยังไม่ได้ pace 5
เฮ้ยก็ดี <chuckles> ก็เดี๋ยวก็ดีแล้ว
แบบ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ 5 ถ้วนๆค่ะ
ชั่วโมง 47 ก็ดีดีดีแล้ว full อ่ะ full
Full ยังไม่เคยลงค่ะ
อ๋อใช่ใช่มีแฟนคลับถามมาว่าทำไมแพนไม่ถึงไม่ชอบระยะไกลชอบเล่นระยะสั้น
สำหรับแพนนะคะอันนี้จะฟังดูแล้วน่า เตะมาก
ไม่เป็นไรเรา
แบบ
คุยตรง
เหมือนเหตุผลที่แพนชอบวิ่งเนี่ยคือแบบชอบแบบ
ๆเออ
ออกแรงวิ่งอัด
ชอบเร็ว
ชอบเร็วอะค่ะ แล้วก็
ชอบสปรินต์
ชอบ sprint ค่ะชอบระยะสั้นชอบอะไรที่แบบอัดแล้ว
อืมอืมอืม อืม
จบ กินขนม <chuckles> กลับบ้าน <chuckles>
อ๋อ อาอา
ได้อะแต่ในขณะที่แบบเคยไปลองเหมือนปีที่แล้วอะค่ะออกยาวสุด32โล
เออ
แล้วมันก็อีก feel หนึ่งนะมันก็แบบได้วิ่งชมนกชมไม้เห็นอะไรต่างๆนานาได้แบบ
เออ อืม
สู้กับตัวเองสู้กับสิ่งแวดล้อมดีเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ คือมันได้เห็นอะไรค่ะพอวิ่ง10 โลแล้ว
อืม
บอกตรงๆนะคะทุกวันนี้ที่วิ่ง 10โลเนี่ยเรา
อืม จำอะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฝาท่อกับหลุมบ่อบนถนนนะคะเพราะว่ามันต้องแบบมันต้อง
อาๆๆๆๆใช่อาๆๆ
concentrate ตรงนั้นพอดีกับไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แพนวิ่งเพจ 4
<chuckles> มันไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่เนี้ย
อะ <chuckles> ก็แพนวิ่งเพจ4 มันก็แบบพรึบๆๆๆเหมือนเออ
เห็นแค่พื้น <chuckles> เออเห็นแค่พื้นเห็นแค่พื้นจริงๆแล้วแบบพอตอนนั้นไป32โลรู้สึกจะเป็นที่ปราจีนบุรีมั้งคะ
เออ
โอ้ได้เห็นอ่างเก็บน้ำเห็นแพะเห็นไก่เห็นอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยอะ
เออ อืม
มันก็สนุกดีแต่ว่ารู้สึกเหตุผลหลักที่แพนไม่ชอบวิ่งยาว
เออ
น่าจะเป็นเพราะอากาศร้อนด้วยอะค่ะ
อ๋อใชๆแต่ว่าอยู่อังกฤษก็ไม่วิ่งยาว
มัน่ทรมาน อังกฤษนี่จะซ้อมยาวขึ้นค่ะ
หนาว อ๋ออังกฤษซ้อมยาวขึ้น
ใช่ค่ะ
มันจะมีไหมที่วันหนึ่งที่เราจะจบ full หรือว่าเราไม่ได้
มีค่ะมี
มีใช่ไหม
อยากจะตอนนี้คือเป้าหมายระยะสั้นคืออยากจะกดเวลา10โลให้
อืม
ได้ถึงที่สุดก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดอายุมากกว่านี้อาจจะ
อืม
ไม่มีโอกาสนั้นแล้วอะค่ะ
10โลเท่าไรตั้งเป้า
อยากได้43อะค่ะ
ตอนนี้10
44.14 ค่ะอีก 15วินาที <laughs> อีก15วินาทีค่ะ
44 อ๋อ อา อีก15วินาทีได้อยู่แล้วก็ไปหนาวๆหน่อย
โอ้โฮกว่าใช่ค่ะต้องหาอะไรอากาศเย็นๆนะคะจริงๆแล้วชอบเนินนะคะ
หนาวๆเรียบๆหน่อย อาๆอ๋อชอบเนินชอบตอนลงเนิน
ชอบเนินมากเลย ชอบทั้งขึ้นทั้งลงอะค่ะ
ตอนอัด อืม
มัน <chuckles> มันสะใจดีอะ
เป็น คนเป็นคน
มันเหมือนแบบ
เป็นคนซาดิสนะเนี่ย
ถ้าเกิด เป็นแบบถ้าเกิดยิ่งมีเนินใช่ไหมตอนขึ้นเนินนะมันเหมือนแบบใจสตาร์ทอะค่ะมันไขลานอะค่ะ
เออ มัน
เออมันมีความรู้สึกเหมือนไขลาน
มันแบบ มันปล่อย ใช่ไหม
ค่ะ
มันจุดระเบิดใช่ไหม
ค่ะมันแบบมันต้อง
อือหือ
pace ตัวเองให้ดีอะค่ะ
ก็คือขึ้นเนินก็จะคุม pace ให้ได้ลงเนินก็จะแบบ
มันจะ ปล่อยขาฟรีค่ะค่ะ
ปล่อย คาฟรี ขอย้อนกลับไปตอนเริ่มวิ่งเราเริ่มวิ่งที่อังกฤษใช่ไหม
เริ่มวิ่งที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อเริ่มวิ่งที่เมืองไทย
ค่ะ
แล้ว ย้อนกลับไปกี่ปีแล้ว
3 ปีกว่าๆค่ะ
อ๋อเพิ่งวิ่งเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ
<chuckles> จริงค่ะ <chuckles> แต่ก่อนนั้นไม่มีกีฬาไม่มีอะไรเลย
อ๋อเพิ่งวิ่งเหรอ
ค่ะ
แล้วพัฒนาเร็วมากเลยเพราะอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า
ลงคอร์ด
เหมือนเริ่มวิ่งเราไม่ได้เริ่มวิ่งแบบ มาเราวิ่งบน treadmill อย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ รู้แล้ว
แล้วเรากด 11
วิ่งด้วยความเร็วแบบนั้นจนชินแล้วก็ค่อยขยายเวลาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าไอ้โยกๆนั้นมันช่วยจนเราได้ base endurance
อาจจะ ช่วยได้นิดหนึ่งอะค่ะแต่ต้องบอกว่าก่อนที่แพนมาเริ่มวิ่งเนี่ยค่ะแพนสูบบุหรี่จัดมาก
อืม
<chuckles> แล้วก็
อืม
จริงๆแล้วเริ่มมาวิ่งจริงจังนี่เหตุผลหนึ่งคืออยากจะลองทดสอบปอดตัวเองว่ายังแบบมันเสียไปเท่าไรกับการสูบบุหรี่
อ๋อเราสูบบุหรี่
ค่ะ
เป็นสาย dark
ค่ะ10 ปีค่ะ
กินเหล้ากินเหล้า
ค่ะ
โอ้โฮพูดแล้วเปรี้ยวปากไหมเนี่ย
ไม่เลยค่ะตอนนี้แบบเหล้านี่ไม่เอาแล้วค่ะ
เหรอ อ๋อจริงเหรอทำไมพี่ยังเปรี้ยวปากอยู่วะ <chuckles> เดี๋ยวว่าไปชวนไปแซกโซโฟนอะไรเงี้ย
<laughs>
<chuckles> แล้วทุกวันนี้ยังกินไหม
ไม่กินแล้วค่ะไม่กินเลยค่ะ
โอ๊ย ดีอะ
ยกเว้นแบบถ้าคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะกินพวก
แล้วดูสูบบุหรี่ไหม
mulled wine ไม่ค่ะ
เฮ้ยดีอะ
เลิกตอน ไอ้จุด เปลี่ยนของชีวิตเนี่ยค่ะเป็นเพราะวิ่ง ที่จะหันมารักสุขภาพได้เพราะมาแคร์เรื่อง performance อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือถ้าเราไม่
ซีเรียส
ค่ะถ้าเราไม่หยุด
ซีเรียสอืม
ไม่หยุดแอลกอฮอล์ไม่หยุด สูบบุหรี่ไปเลยเนี่ย เราก็จะ perform ไม่ได้ดี
แปลว่าถ้าเราจริงจังกับ performance มันก็ให้ผลทางบวกเรื่องการเคร่งครัดกับตัวเอง
ใช่
ไม่เหมือนพี่ที่แบบว่า ชิลแล้วก็มีแวะเกเรบ้างมันก็เลยไม่ไปไหนสักที
<chuckles> ไม่เห็นเป็นไรเลยอยากต้องแบบถามตัวเองว่า
จะวิ่งทำไม
ต้องการอะไรจากการวิ่งอะค่ะ
อืมแล้ว ต้องการอะไรจากการวิ่ง
โอกาสพิสูจน์ตัวเองค่ะ <laughs> แบบเหมือนตอนนี้
ชอบความท้าทายใช่ไหม
ชอบความท้าทายค่ะแบบ การวิ่ง สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งของการวิ่งเนี่ยคือ คุณมันไม่มีจิตพิสัยค่ะถ้าคุณวิ่ง
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีจิตพิสัยค่ะถ้าคุณวิ่งแล้วคุณทำเวลาได้เท่านี้อะ
อ๋อ นี่มันศัพท์ราชการข้าราชการใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ศัพท์ตั้งแต่มัธยมประถมอะค่ะ
มัธยมจิตคะแนนจิตพิสัยคะแนนแบบว่า
เออมันไม่มีคะแนนจิตพิสัย
คะแนนเห็นใจ
คะแนนพิศวาสอะค่ะ
คะแนนคะแนนพิศวาสอาไม่มี
ค่ะ แบบ ถ้าคุณวิ่งได้เร็วคือคุณวิ่งได้เร็ว
ทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้น
ค่ะเวลาเป็นสิ่งตายตัวอะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร performance เป็นค่าตัวเลขที่วัดได้จากความมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำซ้อมยังไงได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่มีฟุก
ไม่ค่ะ
ไม่มีฟุก
จะมีส่วนของความสามารถส่วนตัวบ้างนิดหนึ่งแล้วก็ประสบการณ์แต่ว่า
อืม
ส่วนมากเนี่ยจะพบว่าถ้าซ้อมดีก็ โอเคอะค่ะ
อืม ทุกวันเนี้ยเป้าหมายของ10โลคือ43
ค่ะ
แล้วถ้าได้43แล้วเป้าหมายต่อไปคืออะไรอะ
ก็ อ๋อ half สักชั่วโมง45ก็ดีค่ะ <laughs> เป้าหมายดูจะต่ำจาก <laughs> อันนั้น pace 5 ถ้วนอะ
ชั่วโมง 45 เออชั่วโมง แล้ว full แล้ว full ตั้งใจเท่าไรคนไม่เคยจบ full จะนึกไม่ออกถูกเปล่า
Full โอ้โฮเออไม่รู้เลยค่ะ ตอนวิ่ง32ก็ pace ประมาณ5.19อะค่ะ
พี่ว่าน่าจะประมาณ340มั้ง
340
330 340
จะพยายามเออเราแบบ
น่าจะประมาณนั้น
นึกไม่ออก
อันนี้ก็เดาแบบบวกลบคูณหารบัญญัติไตรยางศ์นะ
แต่แบบ ที่แน่ๆคือแบบ
3
ถ้าจบ marathon pace 5ถ้วนได้ก็ดีอะเพราะว่า
330 เพชร5ก็320
320เลยเหรอคะ
ใช่ไหม
30เปล่าคะ33น่าจะ3
3 320อะไรประมาณนั้นไม่น่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วิ่ง pace 5แล้วมันเมื่อย
เออโอเค
<chuckles> มันเมื่อยมันจะใช้กล้ามเนื้อต่างกัน
ใช่ๆพวกสายเร็วจะบอกว่าถ้าวิ่งช้าแล้วจะเมื่อย
เมื่อยมากเมื่อยแล้วทรมาน
เออ เออ โอเคเรามาถูกคนแล้วเราคุยถูกคนแล้วว่าต้องเป็นสายแรงแน่นอนโอเควันนี้เราอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ พี่ว่ามันคนมันเยอะไปนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราอาจจะแบบวิ่งสักนิดหนึ่งแล้วก็
ได้
อาจจะหาที่คุยแบบว่าเรื่องตารางซ้อมเรื่องอะไรเงี้ย
ได้ อุ๊ยตารางซ้อมนี่มีเรื่องคุยเยอะเลยค่ะตะกี้เพิ่งได้ของใหม่ <laughs> ค่ะ
เหรอ เหรอจริงเหรอ
ค่ะ
เราเอาวิ่งรอบหนึ่งก็ได้ให้ไม่เขินตอนนี้เราอยู่กับ แพนนะครับแล้วก็ คนเยอะสนามสวยคนเยอะแล้วก็ อยู่กับคนสวยเพชรสี่ก็ต้องตั้งใจวิ่งหน่อยเพราะว่าถ้าวิ่งช้าเดี๋ยว แพนบอกว่า
<laughs> จริงๆวันนี้วันพักค่ะวิ่งช้าได้
แพนบอกว่าเมื่อยครับเมื่อยอันนี้จริงๆคนแรงๆเขาจะรู้สึกอย่างนี้กันใช่ไหม
มันใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนน่ะค่ะถ้ายิ่งแบบชินกับการวิ่งเร็วนี่มันจะส่วนมากมันจะแบบสำหรับแพนมันจะใช้ส่วน
อืม
quad กับ hamstring อะ
มันก็จะฟึบๆๆๆไปไม่ได้แบบไม่
ค่ะใช่ ไม่เออใช่
ได้ใช้ มันก็จะแบบเขาเรียกอะไรแตะผ่านไปๆๆปั๊บๆๆอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันได้ฟังเขามา
ใช่ค่ะ <laughs>
<chuckles> โอเคเราต้องอยู่ลู่ไหน เราวิ่งสัก5:30สัก
ได้
เนาะโอเค วิ่งสวยมากอะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
สวัสดีครับตอนนี้ กำลังอยู่กับแพนนะครับ คนสวยเพซ 4ตอนนี้วิ่งเพซอะไรอยู่รู้ป่ะ
ไม่รู้เลย ไม่ได้เปิด
อ๋อ
น่าจะ ต้นมั้งคะ
5ต้นๆนะโอเค ยังได้อยู่ นะครับ ไปเรื่อยๆ โอเค โอเคครับ โอ้
น่าจะ 4.4 ค่ะ
เท่าไหร่นะ
4.4 ค่ะ
อ๋อ 4.4 คือ วิ่งแล้วรู้เลยใช่ไหม
นะคะ
ว่า
นับเอาค่ะ
นับยังไง
ถ้าเกิด รอบหนึ่ง2 นาทีค่ะ จะเป็นเพชร5แต่ตะกี้300 เมตรรู้สึกจะเป็น
แล้วเรานับไปละวินาทียังไง
นับในหัวเลยค่ะ
นับในหัว
ค่ะ
เดี๋ยว
one Mississippi two Mississippi three Mississippi จะเป็นจังหวะ1
นะ
วินาทีพอดี
วันอะไรนะ
Mississippi ค่ะ ค่ะ
วันมิสซิสซิปปีมัน
one Mississippi two Mississippi three Mississippi four
อ๋อก็วิ่งก็พูดอย่างเงี้ยพูดใหม่ดิวิ่งสมมติวิ่ง
one Mississippi two Mississippi three Mississippi four Mississippi
หนึ่งรอบเท่าไหร่
120
อ๋อก็คือ120ก็คือเพจ
ห้าถ้วนค่ะ
5ถ้วนเมื่อกี้เท่าไหร่
น้อยกว่าค่ะจำไม่ได้เลย <laughs>
โอเค
จำไม่ได้ว่า
เราเอาใหม่ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพักแป๊บนึง
ได้ค่ะได้ได้ได้
เราต้องเริ่มตรงนู้นนะ
ถ้าตรงนู้นได้ก็ดี
นี่คือเทคนิคนะครับวิ่งรอบโดยไม่ใช้นาฬิกา ก็ นับในใจเพิ่งเคยได้ยินเขาใช้กันมา
ก็ไม่รู้ <laughs> มันแบบช่วงนี้ ซ้อมกับคนแล้วมีหน้าที่
วิ่งตามเขา
เป็นตัวนับเวลาเป็นตัวคุมเวลาค่ะ
อ๋อ โอเค
<laughs> ก็เลยแบบต้องคุมให้เขา <laughs> นิดนึงค่ะ
จริงเหรอ เฮ้ย โคตรน่าทึ่งเลย อุ้ยอย่างนี้10 โลเคยนับไหมไม่นับอยู่แล้ว
ไม่นับค่ะไม่ไหว
แต่ว่าเป็นรอบนี้ก็นับ โอเคเราจะวิ่งเท่าไหร่ดี
สักห้าถ้วนได้ไหมคะ
ให้ถึงตรงนู้นนะ300พอเนาะ โอเค5ถ้วนเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองจับดูว่าใช่ไม่ใช่ โอเคนะ พร้อม ไป
แค่48
เท่าไหร่นะ
แป๊บนะคะ48ทำไมฉันคิดเลขยากมาก นาที20เดี๋ยวต้องมาคิดอีกที <laughs> คิดเลขไม่เป็นตะกี้คือ200 เมตรอะค่ะ48วิ
200 เมตร 48 วิ เออ เออคิดไม่ออกไง
คิดไม่ออก <laughs> แล้วตอนนี้หัวตื้อมากถ้าเกิดคูณ5 จะได้เป็นกิโล
ใคร ใครรู้ ใครรู้ อ๋อคูณ5ไม่ได้กิโล อ๋อ25โอเค5 515เพชรโอ้ย มัน
น่าจะสี่ต้นต้น <laughs> น่าจะสี่ต้นต้น
เออใช่ใช่สี่ต้นต้น
<laughs> แอบพา
ใช่
คนวิ่งสี่ต้นต้น
โอ้ยไหนบอกว่า5วะ
ขอโทษ
เพชรสี่โอเคเออแต่ มันสนุกนะวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยปกติพี่วิ่งสวนรถไฟ
อย่างนี้มัน
หรือวิ่งสวน
อย่างนี้แบบถ้าเกิดอยากจะแบบ
มันได้ feel แบบระเบิดพลัง
ใช่ค่ะ
เป็นนักกีฬาหน่อยเดี๋ยวเราขยับมาฝั่งนี้
ได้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 
ทำแบบนี้ โอเคมาคุยเรื่อง ตารางซ้อมหน่อยว่าซ้อมยังไงให้ได้ S4 หรือแบบสัก 45 50วิ่ง10โลเงี้ยอ่ะแพนซ้อมยังไงอ่ะใน7 วันอ่ะ7วัน
ตาราง 7 วันใช่ไหม
ทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วแบบ หลักๆมีอยู่3 วันนะคะ
อืม
3 วันเท่านั้น จริงๆแล้วแค่3 อย่างที่ต้องซ้อมอะค่ะคือ
คือ นั่นแหละ มันก็คล้ายๆยกเข่าข้างหน้า
ไม่ค่อย hip flexor
Hip flexor เพจสี่นี่คือคนสวยต้องเพจสี่
แต่ว่า
มีแฟนหรือยังครับ
แต่งงานแล้ว
เออ เขาเรียกว่าตอบข้ามไปเลยนะว่ามี ไม่ใช่ว่ามีแฟนแต่งงานแล้ว
<laughs> You're watching Runner's Journey.
Yeah
<laughs>
<laughs> อินเตอร์ว่ะ <laughs>